พี่จุ้ยสวัสดีรอบเย็นครับ
สวัสดีครับบอยครับ
มาครับพี่มาแบบนี้แล้วยังไงต่อดีเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ไม่ ไม่ได้เซอร์ไพรส์เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยมันไม่เยอะเงินเฟ้อบ้านเรามันไม่ถึง1%อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกนะที่กนงจะลดดอกเบี้ยบ้าง
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ไม่แปลก ดีใจดีใจ
<laughs>
<laughs>
อ้าวมาทรงนี้แล้วแบบนี้แล้วยังไงต่อดี
ก็ยังอยู่ฝั่งรองต่อไปเอา time frame daily ก่อน
อ่ะมา
Time frame daily stop ยังเหมือนเดิม912 trailing stop ยังเหมือนเดิม925 พรุ่งนี้เนี่ย trailing stop มันต้องยก นะครับ ทีนี้เดี๋ยวบอกวิธีการ ให้เอาราคาปิดของวันนี้นะครับ
ครับ
ลบ ผมไม่มั่นใจอ่ะ-10แล้วกัน จะเท่ากับ trailing stop ครับ ของวันพรุ่งนี้
ทำไมต้อง-10อ่ะ
volatile มันวิ่งวันละ10ครับ ตอนนี้
อ๋อ โอเคครับราคาปิดวันนี้ปิดเท่าไหร่-10นั่นคือ trailing stop ยกขึ้นมา
ถูกต้องครับผม
โอเค อย่าลืมนะครับทำกันบ้านนะครับพี่ๆที่มีสถานะรองเอาไว้อยู่เนี่ยโดยเฉพาะพี่ๆที่เล่นสั้นมาเนี่ย <laughs> ถือต่อแน่นอนอ่ะดูทรงแล้วเนี่ยถือต่อกันแน่
ใช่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 
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ป้องกันไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมราคาปิดวันนี้-10เท่ากับ trailing stop ในวันพรุ่งนี้นะครับพี่ๆนักลงทุนครับ
ครับผม
นะ กันบ้านกันนะ ขอบคุณครับพี่ราคาปิด-10มา
ต่อไปใน time frame 1 ชั่วโมง
ครับ
นะครับ934ก็รอดพ้นฮะ stop loss 934
<laughs>
stop loss 934ก็ รอดพ้นไป
ครับ
ยังไม่ปรับ เดี๋ยว วันศุกร์ มาเจอกันเดี๋ยวปรับให้
ทำไมอ่ะ
<laughs> หลอกให้ถือไปก่อนหลอกให้ถือไปก่อน
ต้องวัน <laughs> โอเคฮะ
หลอกให้ถือไปก่อนครับผม
อ่า ได้ครับ
ส่วน trading ตามกรอบ โอ้โหทะลุเป้าไปแล้วอะ
ใช่ไง
ก็ถ้าใครยังปิดไม่หมดก็ถือต่อไปครับผม
ทรงนี้มาอย่างนี้ใครก็ถือแล้วครับพี่
โอเคตามนั้นครับ
เปลี่ยนจากสั้นเป็นอันเนี้ยถือกันข้ามวันอันนี้ถือกันยาว
อย่าให้เห็นนะว่าท้ายตลาดรายย่อย net short
<laughs> แหมตีมือเลยนะ
อ่า
แหม
อ่ะ
ได้ครับอ้าวมา
โอเค
ไอ ทอง
ทองคำเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงบ่าย ตัวเลข CPI อิตาลีก็ไม่ค่อยดี โอ้แต่ทองก็ยังบวกนะฮะล่าสุด 2,678 เหรียญโอ้โห
โอ้โห
เตรียมตัวเบรก ทำ
เออ ตรงนี้
all time high
นี่เอ็น ขึ้นอีกแล้วนะ อ่ะลอง
Daily ขา long stop 2649 นะครับ ส่วน time frame 4 ชั่วโมงก็
ต่อ
long เหมือนกัน stop 2648
อืม
ส่วนเทรดเล่นสั้น ข้างบน 2674 ไปจนถึง 2686
ครับ
ก็คือโซนสำหรับการ take profit นะครับ ส่วนแนวรับ
โอเค
2650 2662 ซึ่งไม่รู้จะมารับหรือเปล่านะ
โอ้ย นั่นสิครับเขียวสองแท่งเลย
เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อของอังกฤษเนี่ยออกมาแล้ว
เป็นไงพี่
ออกมาเนี่ยต่ำกว่าคาด แต่ว่า ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รอย่ออาจจะยากแล้ว วันนี้ช่วง night session ก็ไม่ค่อยมีตัวเลขอะไรด้วยครับผม
ครับ
ครับ ก็ตามนั้นครับ
ได้ครับพี่ไปต่อ silver หน่อยไหม silver
Silver Silver อย่างที่บอกไปฮะ ถ้าเอาไวก็ต้องปิด short เลย คือเมื่อคืนนี้มันปิดไม่ยังไม่โดน แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยมันเบรกขึ้นไปละ ก็คือแถวๆ3152ตรงนี้ 3152คือมันเป็นตัว ตัดสินใจอ่ะในการปิด short เปิด long คือถ้าใครกล้าเสี่ยงอ่ะ
ครับ
นะฮะก็ต้องเปิด long ไปเลยอ่ะสำหรับคนที่กล้าเสี่ยงเปิด long ไปเลยเนี่ย ให้ดู stop ที่ 3118 3118ครับผม
ครับพี่อ่ะ silver 3118โอเค
ถัดไป FX Future
มา
ดอลลาร์บาท โอ้โห
อุ้ยมีพี่ตกรถทีเฟกด้วยอ่ะ
ดอลลาร์บาทขา long นะ stop 3310
ยังไม่เปลี่ยนแผนนะครับ
ครับผม
ต่อไป
ดอลลาร์เยน
ดอลลาร์
ดอลลาร์เยนขา long stop 148.53
148.53ยังแผนเดิมครับ
ยูโร ดอลลาร์ ตัวเลขยุโรปไม่ค่อยดีนะฮะ เพราะนั้นก็ ยัง
หนึ่ง
run profit ต่อไป
เรา
1.0947 จุด stop loss
อืม ครับพี่
ถัดไป BTC Bitcoin Bitcoin ขา long stop อยู่ที่ 59795 ส่วน Single Stock
นี่มีพี่ถามี
วันน้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราน่าจะรอด ไม่โดน stop loss ทุกตัว
ใช่ครับ
โอ้
เรายังแผนเดิม
ใครยังชั่วใครยังชั่ว
แอดวานซ์เราก็ไปต่อนะ
โอ้โห ไปต่อ
ขยับไหมต้องขยับไหม ต้องขยับ trailing stop ไหมครับพี่
ยังไม่หยับ ยังไม่หยับ ยังไม่หยับ
นี่
ยังไม่หยับ
OSP ก็รอด แอดวานนี่แผนของเราคือลองหมดนะครับก็
Advance
stop ก็265 OSP 22ป่ะ
ใช่
อ่า
CPO 64 ปตท 33 ก็เหมือนเมื่อเช้านะฮะ
33
AOT 63 CPN 66 Home Pro 10 บาท
10 บาท
40 BJC ลุ้นๆเมื่อเช้าโหจะโดนไม่โดน โอ้โหพลิกกลับมาได้
โอ้ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมเอา
ใช่ใช่ค่อยยังชั่วหน่อย 24.50 นะฮะ
ใช่
CBG
มาก็ตุ้มต่อมต่อม
78.25 ใช่ BLA 22.80
ใช่ครับ BCH
BCH 7 17.70
11บาทเป็น อ่า
MTC โอ้โห นี่แหละ
C
พุ่งแรงเลย
นี่นี่นี่ ยกไหมล่ะหรือว่ารอก่อน
รอก่อน รอก่อน รอก่อน
<laughs>
49.25 นะฮะ แล้วก็ที่
นี่ JMT ดีกว่า
AMT ฮอตสุดๆ นะครับ
อ่า
มาที่หลังแต่ดังกว่า
<laughs> อันนี้
17.60 ฮะ stop
มีพี่ถามมาคนเนี่ยเต็มหน้าฟีดเต็มหน้าคอมเมนต์เลย JMT คุณจุ้ย JMT คุณจุ้ย
ครับ ถือต่อไปก่อนครับ
ไม่มีของครับคุณจุ้ย
โอ้โห ทำไงอ่ะ จะให้ช่วยยังไงครับไม่มีของจะให้ช่วยยังไง
<laughs> ไม่มีของ
จะช่วยอะไรได้ไหม
โอ้ไม่มีของ เอาดูให้หน่อย
ยังไง
เอา
อยากได้อะไรครับ
อยากได้ของอยากไปกับอยากขึ้นรถกับเขามั่งทันไหม <laughs> โอ้
เออ
โห
คือถ้าอย่างนี้แล้วกัน ถ้าสมมุติว่ารอย่อ ก็คือแนว1980ถ้ารอย่อนะ
อ่ะ
แต่ถ้าเขาไม่ย่อลงมารับเราก็ถือซะว่าเป็น ประสบการณ์ชีวิตแล้วกัน
อ่ะ เอานี่ มีทั้งคนมีทั้งพี่จะเข้ามีทั้งพี่จะออกด้วย
ใจเย็นฮะคนมีของอยู่ใจเย็นฮะถือต่อไปก่อนครับ
<laughs> จะออกแล้วเหรอครับพี่
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะ
<laughs> โอ้โหรอก่อนครับพี่ อ่า
ครับผม
ได้ครับพี่จุ้ยมา ขออนุญาตพี่จุ้ยช่วยพี่ๆนักลงทุนนะครับโอ้โหคำถาม JMT มาเยอะมากจริง
นิ่งๆครับนิ่งๆครับไม่ต้องทำอะไรครับ
นิ่งๆฮึบฮึบเก็บมือครับเก็บมือเก็บมือคนมีเก็บมือคนมือเก็บมือครับ
ครับ
อ่า พี่จุ้ย IRPC ทุน ทุน2.25 บาทเอาไงดี
อืก็ต้องถือต่อไปก่อนครับผมถือต่อไปก่อนครับ
อืม ได้ครับ พี่จุ้ยเจปาร์ค8 บาทจะถึงไหมโอ้โหอันนี้ตอบยาก
อยู่ในเส้นทาง
ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีเฮ้ยก็ดูดีนะพี่จุ้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โทษโอ้โทษโอ้โทษโทษโทษโอ้ยอึดใจเดียวครับพี่ <laughs> มาสเตอร์ขอแนวต้านหน่อยครับพี่จุ้ย
มาสเตอร์มาสเตอร์ แนวต้านเนาะ5225
52.25ครับมาสเตอร์ มี หุ้นแจ๊สจะไปถึง3.50 บาทไหมไหวไหมอ่ะพี่จุ้ยยังอยู่ในเส้นทางไหมพี่จุ้ย
เออ
โอ้โห ทำไมมันสวนทางกับไอ้เส้นทางไอ้ตัวมัน
ก่อนอื่นนะฮะลุ้นให้มันไม่หลุด2.42
โอ้
บาทก่อน
โอเคครับ
อืม
อ่ะ ได้ครับ อิชิ เอายังอะครับพี่จุ้ยอิชิ
อิชิ
พี่เขาบอกว่ามันเป็น
หมาย
มันกลับตัวยังมันดูทรงกลับตัวยัง
หมายถึงไม่มีของแล้วจะซื้อเหรอครับ
น่าจะประมาณนั้นครับรับจะรับแล้วครับพี่
ตัวอื่นดีกว่าครับ
<laughs> โอเคครับชัดเจน ฮาน่าครับ
โอ้ฮาน่า ฮาน่าเนี่ยถ้าติดอยู่ก็ต้องทนถือไปก่อนนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีของรอก่อนครับ
ครับ MBK
MBK
พี่เขาจะเอาไงดีมาตรงนี้พี่เขาจะขายหรือจะให้เขาถือต่อดี
ทำอะไรครับ
โอ้ผมเป็นผมก็ถือไป
ถือถือถือไหวไหมถือ
ถือไปก่อน มีกำไร
แต่ถ้าอยากขายจริงๆเนี่ยนะครับ ก็แบ่งส่วนขายได้นะฮะก็หลักการง่ายๆเลยก็ดูว่ากำไรเท่าไหร่
อืม
สมมุติตอนนี้กำไร10,000เอา10,000เนี่ยมาหาร20 บาท 20ได้เท่าไหร่คือจำนวนหุ้นที่เราจะขายครับผม
ขออีกทีครับพี่มาพี่ฟังมันดีช้าๆนะมา จำ
สมมติบวก10,000
ขออีกที กำไรบวก10,000 นะ
หมายถึงกำไรนะกำไร profit
ครับ
ตรงนี้เท่าไหร่20 บาท 20สมมติ20โทษแล้วกัน
ครับ
เอา10,000ตั้ง หาร20เท่ากับเท่าไหร่500หุ้น
อืม
ก็ ขายออก500หุ้นพอแล้วก็ถือส่วนที่เหลือครับ
โอเครักษาทุนเอาทุนออกมาก่อนเอาทุนออกมาก่อนมา TKN ครับ
เถ้าแก่น้อยเหรอฮะ
ใช่ครับพี่
เถ้าแก่น้อย คือมีของถือ ไม่มีของ ก็ซื้อได้นะ ซื้อได้
อืม
ครับ
ครับพี่ มีอะไรเนี่ยอ๋อนี่เดลต้าครับโอ้ยเอาเดลต้าเลยเหรอครับพี่
เดลต้า
ก็ยังอยู่ใน
เอาจุด เอาจุดหนีไปนะครับ
ครับ
จุดหนี118ครับผม
118ครับ อืมได้ครับ จุดนี้นะครับ ที่แคบครับรับได้หรือยัง
ที่แคป
อืม อ๋อผมเข้าใจคำถามพี่คงเห็นว่าจงมาย่ำย่ำตรงนี้แล้วนะมั้งพี่จุย ต้องไปดูวีค มันเลย
มันลี่ก็เสียวๆเหมือนกันนะเนี่ยมาติดแนวต้านใหญ่เลยแถวๆ ใกล้ๆ 52อยู่บนยอดเลยอ่ะ
อืม รอดูก่อนเหรอ
รอก่อนดีกว่าไหม
อืม
อืมตัดสินใจยากจัง คือ ที่ผมตัดสินใจยากเพราะว่าใน time frame ใหญ่อ่ะมันไม่ค่อยดีเลยไม่ชอบเลย monthly weekly เนี่ยมันอยู่โซนบน
กับ
ก็เลยแบบ ซื้อตัวอื่นก็ได้อ่ะ ตัวอื
อืม่
นดีกว่า
เอานี้ กด favorite เอาไว้ชมก่อนครับพี่
อืม
อืม
คือถ้าในมุมเราอ่ะมีของก็แบบ อยากจะขายซะด้วยซ้ำอ่ะ
ฮะ
ครับ
ครับ ตามนั้นครับพี่ K-Bank เข้าได้ไหมครับ
เอ่อ เคแบงค์เดี๋ยวรอดูรอดูชุดย่อนี้ชุดย่อนิดหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย
เพราะว่าลดดอกเบี้ยเนี่ยกระทบกลุ่มแบงค์นะครับอ่ะ
อืม ใช่
เดี๋ยวรอดูว่าชุดที่เขาย่อลงมานะฮะถึงขนาดจะหลุด148.50 บาทเลยหรือเปล่า นะครับ
ครับ
ถ้าหลุดก็ไม่ซื้อตอนนี้รอก่อนยังครับ
ได้ครับพี่ KCE เอาเลยไหมครับ KCE
KCE รอก่อนครับ
ได้ครับขออนุญาตสองตัวสุดท้ายนะครับพี่ๆอันนี้อะไรอ่ะฮะ FM
FM ยังไงฮะ มีของถือ ไม่มีของอยากซื้อซื้อครับผม
สงสัยจะ อ่ะ จัดไปต่อไป อันนี้อะไรเนี่ยสักครับ SAK ใช่ไหมบอยอ่านถูกไหมศักดิ์สยามอ๋อเออศักดิ์สยามลิสซิ่ง
ใช่ มีของก็ถือ
โอ้
นะครับไม่มีของอยากซื้อก็ซื้อ
กลุ่มนี้มันได้นี่อยู่แล้วนี่
ใช่
อืม
แล้วกลุ่มนี้โดยส่วนใหญ่อยู่โซนล่างหมดเลย
ได้ ส่วนใหญ่แปลว่าพวกอะไรนะ
ลิสซิ่ง
เขาอยู่ลิสซิ่งก็มีพวกสวัสด์
โซนล่างหมดเลย
อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม อืม
ใช่สวัสดิ์ด้วยใช่
อืม
ครับ
ได้ครับจุยโอเคครบถ้วนขอบคุณนะครับพี่จุ้ย
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่จุ้ยด้วยนะครับสำหรับ